ไป
บอกแม่ตั้มด้วยนะว่าให้ซื้อน้ำยาล้างจานมาให้ตา
ไม่มีแล้ว แม่ตั้มกลับมาแล้ว
ไม่มีแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ยังไม่กลับมาเลย
โกหก กลับมาแล้ว
ยังไม่กลับมาเลยอ่ะแม่
วันกลับมานั่นแหละค่อยซื้อมา ยายกุ้งบอกขอน้ำมันพืชหนึ่งขวด
กลับบ้านแล้ว
ยังไม่กลับบ้านเลยอ่ะแม่
กลับมาค่อยซื้อมา
กลับแล้วเนี่ย กลับแล้ว
แม่
โกหก นี่กลับบ้านแล้ว กำลังนั่งรถกลับบ้านอยู่
แม่ยังไม่กลับบ้าน
โอ้ยเนาะ
กำลังจะถึงบ้านแล้ว
จะถึงบ้านแล้วค่ะแม่
อย่าปิด กำลังจะถึงบ้านแล้ว
อะไรจะถึงบ้านแล้ว
อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย